สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพนพามาชมคลิปนะคะ เรียกว่า เช็คสุขภาพน้องกันละกันเนาะว่าน้องอยู่ดีมีสุขพร้อมจะจำหน่ายอะไรหรือยังนะคะ ถาดนี้นะคะก็จะเป็นถาด อบน้องมิวนะคะคือเราอบไว้ในถาดอบมีฝาครอบเนาะถ้าสังเกตดูก็วัสดุปลูกก็ยัง เปียกชุ่มชื้นดีนะคะความชื้น ในการอบอะเราต้องกะความชื้นให้ดีให้พอเหมาะวัสดุปลูกต้องไม่ชื้นเปียกแฉะมากเกินไปนะคะไม่งั้นก็จะเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะ อันนี้เพนก็ทำการอบ นะคะมาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ละ นะคะ บางต้นก็รากมาดีมากเลยโดยเฉพาะต้นใหญ่ๆนี่นะเมื่อกี้ลองรื้อดู รากมาดีมากถ่ายรูปไว้แต่ว่าลืมไปว่าจะถ่ายคลิปให้ดูดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็จะมีแบบต้นเล็กๆเนี่ยที่ส่วนใหญ่คนก็จะตามหาแบบต้นเล็กๆกันนะคะ อย่างเงี้ยเพนก็ใส่ คือถาดอบอะมันไม่ได้ใหญ่มากทุกคนมันก็ใส่แค่นี้ใช่ไหมเพนก็จะใส่กระถางไซส์เล็กๆแบบเนี้ยอบก่อนนะคะพอรากเขามาปุ๊บเพนก็จะย้ายไปกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับที่จะลูกค้าเอาไป ตั้งโชว์หรือเลี้ยงต่อได้เลยส่วนใหญ่ก็อันเนี้ยกระถางไซส์2นิ้วใช่ปะเพนก็จะย้ายกระถางไซส์3นิ้วแบบนี้แต่เป็น3นิ้วที่ มีความสูงนะเดี๋ยวเพนให้ดู นี่ค่ะ จะเป็น3นิ้วที่มีความสูง เพื่อที่รากเขาจะได้ชอนชัยแล้วก็เจริญเติบโตในนี้ได้เต็มที่นะคะ นี่เลยนี่วัสดุปลูกก็คือ อันนี้คือวัสดุปลูกถือว่าเปียกนะ เปียกแบบนี้นะคะเปียกเนี่ยจับมาปุ๊บรู้สึกมีน้ำนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ถึงขั้นเปียกแฉะมากจนแบบรากเน่านะอันนี้สำหรับเพนนะคะประมาณนี้อยู่ในอบประมาณนี้กำลังดี สำหรับภูมิอากาศอะไรแถวๆบ้านเพนนะถือว่ากำลังโอเค ใบเหี่ยวมีไหมมันก็จะมีแบบเหี่ยวไปบ้างนะคะก็ดึงออกนะ อันนี้ก็จะมาให้ดูกันบางต้นก็คือรากมาดีแล้วอย่างต้นเนี้ย เดี๋ยวเพนเอาให้ดู นี่ คือถาดนี้ถือว่าสีสวยมากเลย เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เห็นไหม มีความชมพูนะคะถ้ามีชมพูปื้นๆแบบเนี้ยก็จะขายได้ราคาดีกว่านะถ้าในไซส์ที่เท่ากันกระถาง ขนาดลำต้นเท่าๆกันนะก็จะขายได้สูงกว่านะคะแต่ต้นที่มีลายแบบกระจายทั่วๆไป อย่างนี้ก็ถือว่ายังมีแบบปื้นๆนะเดี๋ยวจะให้ดูแบบอย่างเงี้ย ลายกระจายทั่วๆไปอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของน้องนะแต่ถ้าต้นไหนจะมีแบบปื้นๆแบบเนี้ยก็จะ ราคาดีกว่านะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันเลยต้นตั้งแต่ต้นเล็กๆ คือกระถางแต่ละไซส์ที่เพนใส่ในนี้มันก็จะยังไม่ใช่ไซส์ที่แบบเราเอาออกขายเนาะเพราะว่า เนื่องด้วยถาดอบอะมันเล็กถ้าเราใส่กระถางใหญ่แบบนี้ทั้งหมดอะ มันก็จะทำให้ไม่เพียงพอนะคะเพราะเนี่ยอย่างบางต้นที่ใหญ่ๆเนี่ยเพนก็ใส่แค่กระถางเล็กๆนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ต้นนี้คือต้นที่ใหญ่นะทุกคนเห็นปะ แต่ชำไว้ในกระถางแค่นี้เองนะคะ คือชำไว้ให้เขาออกรากซึ่งรากออกแล้วนะคะรากยาวประมาณเกือบๆ1 คืบแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นอันที่เพนอะ เอาไปย้ายใส่กระถาง จริงๆอันนี้คือก็จริงๆถาดเนี้ยก็เป็นถาดที่รอขายนะทุกคนก็คือรอรากออกเจริญเติบโตดีแล้วก็ เตรียมวางขายในล็อตถัดๆไปนะคะแต่ว่าต้นนี้นะเนื่องจากพอเขาโตมาดูลักษณะใบเขานะคะมีปื้นที่เป็นสีชมพูใหญ่นะคะนี่ทั้ง 2-3 ใบเลยนะคะก็ถือว่าแววดีอนาคตดีนะตอนนี้ก็จะเก็บไปทำพ่อแม่พันธุ์ต่อไป เดี๋ยวไว้ทำคลิปย้ายกระถางให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าล็อตล่าสุดที่ขายไปอ่ะ ก็มีคน บอกว่า ไม่กล้าย้ายกระถางนะเพราะว่าเขาซื้อต้นไซส์ใหญ่ไปเป็นไซส์แบบตั้งแม่แต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะเล็กกว่านี้เพราะว่าถ้าไซส์นี้ก็คือ ถ้าเอาไซส์นี้นะยังไม่รวมอย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ยก็ประมาณ 3,500 up แล้วนะคะแต่ถ้ามีน้องแบบปื้นๆอย่างเงี้ยก็จะแพงกว่านะซึ่งอันนี้เพนไม่ขายนะเดี๋ยวเพนจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ใบที่เขาออกมานะเดี๋ยวเพนจะพาให้ดูเลย คือถาดเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรนะคะ ถาดนี้ที่มาที่ไปก็มีอยู่ สองที่มานะก็คือ1เป็นต้นเล็กๆที่แยกมาจากกอใหญ่นะคะเป็นต้นเล็กๆที่แยกมาจากกอใหญ่ แล้วก็มีรากแล้วนะคะเพนก็จะแยกไว้แบบนี้ คือดูในนี้มันเหมือนจะไม่รู้นะแต่เพนอาจจะจำได้ว่าอะไรยังไงนะ ก็คือมีอันแรกที่เพนบอกเนาะนะคะ อะไรเนี่ย แยกมาจากกอใหญ่นะคะเดี๋ยววันหลังที่แยกกอเดี๋ยวเพนทำคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ มันจะมีแบบกอใหญ่ๆอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่นอันนี้ไหม เดี๋ยวเพนลองยกให้ดูเผื่อมี ยังไม่มีกอ นี่ เดี๋ยวเพนลองยกตัวอย่างให้ดูนะว่าสมมติต้นที่มันเป็นต้นใหญ่เนี่ยอันนี้คือใหญ่มากนะคะ อุ๊ยเริ่มมีอาการ เดี๋ยวจะต้องทำการเล็มละ อันนี้เพนทำคลิปไว้แล้วนะเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะ สมมุติอย่างเงี้ยมันมีหน่อออกมานะคะขึ้นหน่อออกมาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาสัก 4-5 หน่ออะไรเงี้ยเพนก็จะทำการรื้อรากออกมานะคะแล้วก็ทำการตัดนะคะตัดเพื่อแยกหน่อนะคะ แล้วก็ เอาหน่อที่ได้เนี่ย แต่ในการตัดเนี่ยบอกก่อนนะว่าตัดแบบมีรากติดออกมาด้วยนะคะ มีรากติดออกมาแล้วเพนก็จะเอามาปลูกนะคะลงมาปลูกแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะเอามาลงปลูกไว้นะคะชำให้รากเขาอะแข็งแรงขึ้น ไปอีกนะเพราะว่าเขามีบาดแผลที่เราปาดมาใช่ไหม เราก็จะเอามา ปลูกในกระถางใหม่ในวัสดุปลูกใหม่นะคะที่ใส่ ตัว ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะสูตรพิเศษของเพจนะคะแล้วก็ตัวสารกันแมลงนะนี่ มีวางอยู่ใกล้ๆพอดี นี่นะคะตัว คือเจ้าตัวนี้ศัตรูพืชของเขาก็จะเป็นมดกับเพลี้ยแป้งนะคะจะชอบมานะคะก็ตัวนี้ใช้กำจัดเพลี้ยได้นะคะเพลี้ยแป้งได้ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะอันนี้ก็400 กรัม129 บาทนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะ แล้วก็ ย้อนกลับมาว่าในถาดนี้มันมีอะไรบ้างก็คือ1ก็คือแยกจากกอใหญ่ออกมานะคะแบบมีรากนะเอามาชำนะคะให้รากแข็งแรงเดินดีสักประมาณ2 อาทิตย์เพนก็จะเอาจัดจำหน่ายนะคะกับ2หน่อที่แบบแยกแบบตัดออกมาแล้ว รากมันไม่ติดมาด้วยนะคะมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนมีแต่โคนอะ มันก็เอามาชำได้ให้รากออกนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะการจะชำให้รากออกเนี่ยมันต้องดูด้วยว่า มันติดโคนมันมายังไงนะคะอย่างต้นนี้เมื่อกี้เพนแอบยกดูทีหนึ่งละก็เลยคิดขึ้นได้ตอนแรกยกต้นนี้ขึ้นมารากมันออกเยอะแล้วก็เอาปลูกคืนกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมย้ายกระถางใช่ไหมแล้วพอมารื้ออันนี้ดูว่าเฮ้ยมันออกดีหรือยังนึกขึ้นได้อีกเหมือนกันก็เลยเฮ้ยถ่ายคลิปละกัน อันนั้นอันใหญ่ขอไม่รื้อแล้วนะเพราะว่ามันดินเยอะขี้เกียจมือเลยนะแต่ต้นนี้มันง่ายๆนี่ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเพนพามาดูตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ยมันมีรากออกมานิดหนึ่งละเห็นไหมคะ นี่ออกมานิดนึงละเนี่ย เดิมต้นนี้มามันก็มีแต่ลำต้นทุกคนมันไม่มีรากนะ มันไม่มีราก เพนก็เอาชำไว้ซึ่งตอนนี้รากมาแล้วค่ะนี่ น้อยนึงเห็นปะมีดินติด รากมาประมาณครึ่งเซนละนะคะอันนี้เราก็จะชำต่อไปอย่างนี้รากแบบนี้เราจะยังไม่เอาไปขายนะเพราะว่าลูกค้าเอาไปถ้าดูแล ไม่ถูกต้องนะคะถ้าดูแลแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ถูกต้องวิธีการอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเอาไปแล้วก็ไม่รอดรากเน่าได้หรือเหี่ยวตายแห้งตายได้นะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราจะยังไม่ขายนะถ้ารากแบบนี้นะคะจะรอให้รากยาว สักประมาณนึงก่อนที่เราดูว่าเขาเลี้ยงตัวเองได้อะไรได้แต่จริงๆอย่างเงี้ยมันเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะเพียงแต่ว่าไม่อยากให้เอาไปแบบนี้เพราะว่า มันจะมีปัญหานะคะ คือลูกค้าเอาไปก็ไม่ได้อยากให้ เอาน้องไปแล้วไปตายอ่ะ เพราะเรา แยกมาชำมาเราก็รักน้องนะ แต่นี่คืออนาคตดีนะนี่ดูซะก่อนนะคะ อ่ะก็คือจะมี2แบบนะคะในถาดนี้นะซึ่ง เพนก็จะมีต้นแม่นะที่จะเป็นแบบกอใหญ่ๆเลยแต่ตอนนี้คือข้างนอกมันมืดเนาะก็ คงไม่ได้พาไปดู นะคะเดี๋ยวไว้เป็นอีกคลิปนึงละกันอันนี้คือพอดีนั่งจะมานั่งเช็คต้นไม้แหละก็เลย คิดว่าเฮ้ยเอามาทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูกันดีกว่าว่าเอ้ยเนี่ยที่ว่าชำไว้มันก็มีโอกาสรอดนะนี่ขนาดมาไม่มีรากเลยนะก็ชำรากก็ตุดๆออกมานะคะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเพนจะบอกว่าล็อตเนี้ยเป็นล็อตที่ใบอะส่วนใหญ่นะสวยมากทุกคนดูอะ ดูนะเห็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมว่า นอกจากเขาด่างกระจายแล้วอะมันจะมีความชมพูเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยเยอะเห็นไหมคะ ซึ่งเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะมีความคาดเดาคาดการณ์นะเป็นแบบเทพธิดาพยากรณ์ว่าเฮ้ยใบต่อไปอ่ะมันก็แนวโน้มที่จะส่งผลให้แบบมีความปื้นใหญ่ขึ้นมาได้นะ แล้วก็ จินตนาการนิดนึงอย่างอันเนี้ย ก็อนาคตไกล คืออันไหนที่แบบสวยอนาคตไกลเพนก็จะ เอาเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะแต่เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นแบบว่าพาไปดูพ่อแม่พันธุ์ของเพนว่ามันเป็นกอใหญ่ยังไงแล้วแบบหน่อมันมายังไงแต่ตอนเนี้ยน่าจะไม่มีหน่อแล้วทุกคนเพราะว่าจับตัดโกรนไปหมดแล้วนะคะ ก็นั่นแหละหลังจากที่เพนแบบเอาจากกอใช่ไหมตัดยอดเอามาชำเงี้ยเพนก็เอาขายมันก็จะมีแบบเป็นล็อตๆมาเรื่อยๆนะ นี่ สวยอนาคตไกลนะคะน้องคนนี้ เนี่ยมันก็จะมีใบเหลืองนี่เหี่ยวไปบ้าง นะก็เอาออกนะคะอันนี้ก็ออกมาย่อสวยเชียวนี่ อย่างถ้าต้นเล็กแบบนี้นะแต่ทำไมใส่กระถางใหญ่จังคะนี่ต้นเล็กแค่นี้เองเดี๋ยวนะ ต้นเล็กแค่นี้เองทำไมกระถางใหญ่จังคะตอนแยกมารากมันยาวและรากมันเยอะ เราเลยจำเป็นต้องใส่กระถางใหญ่นะทุกคน เพราะว่าจะต้องใส่กระถางให้เหมาะสมกับราก คนก็มีงงนะว่าแบบเอ๊ะต้นเล็กเธอเอามาใส่กระถางใหญ่แล้วเธอจะมาขายราคาแพงหรือเปล่าเปล่า นะ หรือบางคนเห็นแบบต้นใหญ่ทำไมเอามาใส่กระถางแบบเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ต้นใหญ่กว่านี้นะเอามาใส่กระถางเล็กๆคือบางทีรากมันยังไม่ได้แบบแน่นมากหรือบางทีเอามาชำในกระถางเนี้ยแต่มันโตเร็วเกินแล้วเรายังไม่ได้ย้ายกระถางนะก็ขายทั้งแบบนี้เลยนะนี่ก็สวยเห็นไหมล็อตเนี้ยดูแล้วน่าจะมีเอาเก็บซ่อนไว้เองหลายหลายอันนะนี่ ดูอีเล็กอีน้อย นี่ข้างล่างมีใบเหลืองแล้วนะ เอ๊ะทำคลิปเรื่องใบเหลืองไปหรือยังไม่แน่ใจ นี่นะคะก็ถือว่าวันนี้นะคะก็พามาดูเบาๆนะ นี่เบาๆสวยๆกันนะคะเดี๋ยววันไหน ย้ายกระถางก็จะทำคลิปย้ายกระถางให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเผื่อของใครเอาไปเลี้ยงแล้วต้นโตขึ้นรากแน่นแล้วนะคะจะได้ขยาย ได้นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวส่วนใหญ่ลูกค้าจะกลัวการย้ายกระถางนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะไม่ยากนะแล้วก็ คลิปต่างๆเกี่ยวกับน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูกันเพราะว่าตอนนี้เลี้ยงมาขยายพันธุ์แล้วอะไรแล้วคิดว่ามีความรู้มากเพียงพอที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ดูกันนะ นี่เลย ดูสินี่ต้นเล็กต้นน้อยนางก็สวยอยู่นะ เดี๋ยววันไหนแบบ ว่างนะ มานั่งย้ายกระถางจริงๆอะอยากจะไลฟ์สดนะ แบบ ย้ายกระถางไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยอยากทำแบบนั้นนะแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนทำแล้วแบบทุกคนจะว่างมาดูกันอะไรเงี้ย นี่ดูต้นนี้แข็งแรงมากดูลำต้น เดี๋ยวเราต้องย้ายละเร็วๆนี้ อ่ะโอเคทุกคนบ๊ายบายนะ
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม